แล้วระหว่างรานาไทยพร้อมด้วยหงสาวดี จึงมาปะทะกันครับท่านผู้ชม
โอ้เรานึกว่าจะวัยรุ่นแก่ๆทั้งนั้นเลยดีกว่า ทัพไม่ได้ไปแก่จังวะ
หลวงโจมเก่งจัง ดังวาจา มีหงสามาท้า ถึงที่ ทำไม อยากพายกลายเป็นผี ก็จงมอบชีวีข้าไว้
เมื่อยกทัพมาทา
นี่เลย
แผ่นดินรานาไทย
ออกหลวงโจร
ยังมีใจ จดจำ นี่มันสิ้นท่า ไม่กล้ากระทำก็ขอเอ่ยคำเงื่อนไข
กลับไปซะ
พวกกูคือสิ่ง ที่ยิงยะโส พวกมึงนี้ชะโง่บาดซบ กูนี่มีเลือดหนักลบ มึงต้องสยบ ครั้งนี้ มึงมันแค่เสืออย่าคิดเดือมาสิง
ถ้าหากสู้ ไม่จริงพอใจ ไอ้บัตรซบมาคืนแรกก็เล่นกูซะแล้ว
ฆ่ามัน
เข้ามา
ได้ครับ
ออกหลวงโจร
ก็ต้องมีกันบ้างเว้ย
ข้าได้ยินชื่อเสียงเรียงนามของท่านมานาน ข้าเองได้ข่าวว่าท่านเนื้อหนังมังสาเหนียวแน่นลานนาไทยอยู่ภายใต้ความสงบร่มเย็นก็เป็นเพราะท่าน ข้าเองมีทางออกดีๆหากแม้นว่าไม่อยากพาเหล่าทหารมาล้มตาย ท่านจงมอบตัวพีกายไปเป็นครูดาบที่แผ่นดินหงสาวดีและศึกครั้งนี้จะจบอย่างสวยงาม
ข้าพเจ้าออกหลวงโจรไม่ใช่ข้าสองเจ้าบ่าวสองนายสายรบและสายเลือดของข้าพเจ้าอยู่แห่งแผ่นดินรานาไทยบ้านใครอยู่อู่ใครนอนกรีธากองทัพกลับไปดีกว่า
มังสีจับ
ว่าไงสมิงพ่อหมอน
ทำตามคำสั่งของพระองค์ท่าน สมิงมัทะ ไม่ต้องจับตายจับเป็นมันขึ้นเฝ้า
เข้ามา
พวกเราฆ่ามัน ฆ่ามันพวกเรา
เขาต้องการแค่ออกหลวงโจมไปเป็นเฉลยศักดิ์เท่านั้นไม่ใช่จับไปเพราะเฉลยศึก
ต้องบัง
เอาเฮ้เอาเฮ้เอา
ท่านสู้พวกเราไม่ได้หรอกงั้นกลับไปจะดีกว่า
เฮ้
ใช่นี่
มังสีจับ
ไม่ต้องกลัวเว้ย
อะไรกัน
แม่ทัพเราหนังเหนียวกลับไปดีกว่าระวังนะ
อะไรก็แล้วแต่
อะไรเหรอ
มันหนังเหนียวได้ไง
ไม่สามารถทำให้ผิวของ
ฟันมัน
เด็กคนนี้
แม่ทัพออกหลวงโจมนั้นระคายเคืองได้
มันจะมาสู้คนหายได้ยังไงวะ
เพราะเขามีฉายาว่าแม่ทัพกระดูกเหล็ก
เฮ้ย
อะไรกันเจ้า
สู้เราไม่ได้หรอก
ไปสู้กับมัน
ถ้าเขากลับไปดีกว่
ระหว่างฝั่ง หงสาวดี เริ่มไม่ชอบมาพากลแล้วครับท่านผู้ชม รู้ว่า ถ้าฝืนต่อสู้ต่อไป คงสู้ออกหลวงโจมไม่ได้แน่ ว้าวเฮ้เอาเฮ้
ทำไง
ต่างคนต่างสู้
กองทัพไว้
หงสาวดีสู้พางหนีพางครับท่านผู้ชม
สมิงพ่อมอญ การครั้งนี้ท่านมีความคิดว่าอย่างไรเลขสั่งข้ามาเถอะ
ข้าไม่คิดเลย ว่าออกหลวงโจมจะเนื้อหนังมังสาเหนียวเนี่ยถึงเพียงนี้ ก็เอาสิว่าข้าไม่ได้อยากจะทำแบบนี้เลยมังสีจับ ในเมื่อเราไม่สามารถที่จะเอาชนะออกหลวงโจมได้
ว่า
เหล็กไหลนี่มันจะสู้คนไหล ข้าจำเป็นที่ต้องใช้วิธีสกปรกที่ยอดนักรบเขาไม่ทำกันเพื่อชัยชนะ
เลขสั่งการครั้งนี้มาได้เลยท่านเปรียบเสมือนกุนซือแห่งเมืองเราอยู่แล้ว
มังราโท ท่านจงเดินทางไปที่หุบเขาช่องแคบหนทางเบื้องหน้าที่รอเราอยู่ขุดหลุมพรางเอาไว้ส่วนท่านมังสีจะ ลบล่อมันไปแล้วข้านี่แหละจะเป็นคนจัดการปลิดชีวิตมันเอง
ได้เลย
ข้าไม่อยากทำแบบนี้เลยข้าจำเป็นจริงๆ
อะไรจะเกิดขึ้น
เฮ้ย กลับไปซะดีกว่าท่านสู้พวกเราไม่ได้หรอก ออกลูกโจมเบามือให้เขาหน่อยก็ได้ เฮ้ยพวกเราเราจะชนะเลย จริงก็ตามมาสิวะ มันท้าเรา เราชมผลงานการแสดงท่านผู้ชมครับอะไรจะเกิดขึ้น โอ้เฮ้ย
มาสิว่าออกหลวงโจมถ้าเก่งจริงก็เข้ามา
อะไรจะเกิดขึ้นแม่จ๋ายายจ๋า
ท่านสู้เราไม่ได้หรอก
ขึ้นมาสิวะ
อ้าวมันท้าเราท่าน
ท่านไม่กล้าละสิท่า หากแม้ท่านกล้าก็ตามขึ้นมาเอาชีวิตเราบนนี้สิวะ
พวกเราไป
อานิจจาครับท่านผู้ชม สร้างความเสียใจให้กับออกหลวงโจม
นี่ท่านคุณ
ปัจจุบัน เขาได้หลงกลอุบายให้เมืองหงสาวดี
ดีมาก ทุกคนทำดีมาก
เขาถูกขุดหลุมพราง ติดตามชมครับเมียสองเมือง
เก่งมาก เก่งมากสมิงพ่อมอ ท่านกุนซือแห่งแผ่นดินหงสาวดี กลับสู่แผ่นดิน ข้าจะทูลบำเหน็จให้เจ้าอย่างนั้น รวมถึงเจ้ามังระมังจัก และเจ้ามังราโทด้วย ข้าได้มองอยู่ตลอดเวลา ท่านออกหลวงโจร แม่ทัพกระดูกเหล็ก และชาญฉลาดแห่งแผ่นดินล้านนาไทย สมกับคำล่ำลือซะยิ่งนัก รูปงาม อีกไม่หนำซ้ำ สมองปราดเปรื่อง มิหนำซ้ำ วิชาการศึกการสงครามแยบยลซะยิ่งนัก ท่านออกหลวงโจร ข้าพเจ้าเองออกหลวงโจร ขอทำความคารวะ องค์กษัตริย์แห่งแผ่นดินหงสาวดี <laughs> ไม่เป็นไรดอก ไม่ต้องพิธีรีตองกันมากมาย แต่ทำไมการศึก แห่งแผ่นดินรานาไทยพร้อมด้วยแผ่นดินหงสาวดี แทนที่จะสู้กัน แบบเยี่ยงชายชาตินักรบ กับใช้วิเทโสบาย สกปรกยิ่งนี้อยู่พระเจ้าค่ะ
แถวเมืองเก้าของฉันเขาเรียกว่าหมารอบกัดนะพี่ค่ะ
อย่างนั้นเหรอเออ ใจเย็นๆก่อนอย่าใจร้อน ท่านจะกล่าวเช่นไรข้าก็ไม่โกรธหรอก แต่ข้าอาบน้ำร้อนมาก่อนท่าน ฉลาดแต่ขาเฉลียวเช่นท่าน ยังห่างไกลข้าซะยิ่งนัก ยุทธถีการรบการศึกสงคราม ไม่ได้บอกไม่ใช่เหรอ จะทำสิ่งใดแล้วมีชัยชนะ ผู้ที่มีชัยชนะเท่านั้น คือผู้ที่แข็งแกร่งและฉลาดที่สุด เอาล่ะ เรื่องนั้นถ้าข้าทำอะไรที่ไม่ถูกต้อง ข้าก็ขออภัยไว้ณตรงนี้ด้วย เรามาคุยเรื่องของเราจะดีกว่า ตอนนี้ท่านได้พ่ายแพ้แล้ว ใช่ข้าพเจ้าพ่ายแพ้ ท่านอยากทำอะไรกับข้าพเจ้าก็เชิญ เอาชีวิตท่านทั้งสองสามคน มันง่ายยิ่งกว่าปอกกล้วยเข้าปากซะอีก ข้าไม่ทำหรอก แต่ฟังข้าให้ดีนะออกหลวงโจร ข้าจะให้ท่าน มาเป็นข้าบาทบริจาด้วยข้า มาเป็นครูดาบของแผ่นดินหงสาวดี เพราะข้ารู้ อีกไม่ช้าไม่นานศัตรูแห่งหงสาวดีมากมาย สักวันหนึ่งต้องมีคนที่แข็งแกร่งกว่าข้า แต่ถ้าข้าได้ท่านมาแล้วก็ แผ่นดินข้าจะยิ่งใหญ่ หาผู้ใดมาเทียมทานไม่ มาอยู่กับข้าเถอะ ล้านนาไทย ให้ท่านเท่าไหร่ ข้าจะให้มากกว่า ล้านนาไทยให้สิบข้าจะให้ร้อย ถ้าใครให้ร้อย ข้าจะให้เป็นหมื่น เป็นแสนเป็นล้านกับท่าน
อย่านะท่าน
กลศึกมันลึกนะ จะใช้โวหารหักคงไม่ได้ ขอเดชะฝ่าพระบาท คนอย่างข้าพเจ้า นักรบชื่อว่าออกหลวงโจร สายรบและสายเลือดอยู่แห่งแผ่นดินรานาไทย แต่นี่หรือพระเจ้าค่ะ กษัตริย์แห่งแผ่นดินหงสาวดี ซื้อนักรบ ชายชาติทหาร เยี่ยงผักเยี่ยงปลา ถึงยังไงก็แล้วแต่ ข้าพเจ้าเองออกหลวงโจม ไม่เป็นข้าสองเจ้า ไม่เป็นบ่าวสองนาย ไม่เป็นนกสองหัวหรอกพระเจ้าค่ะ ข้านึกอยู่แล้ว ว่าการที่จะนำท่านเข้าสู่แผ่นดิน เป็นข้ารับใช้เป็นข้าคงไม่ง่าย สมแล้ว ที่เขาล่ำลือกัน เสียชื่อไม่เสียสัตว์อย่างท่านออกหลวงโจม ข้าไม่ว่าท่านหรอก ท่านต้องรักแผ่นดินที่ฝังสายรกของท่านมันเป็นเรื่องธรรมดา งั้นก็ได้ ถ้าเจ้าไม่อยากไปกับข้า ข้าก็ไม่ว่าอะไร ไอ้มังรัก ปล่อยตัวท่านหลวงโจมกลับสู่แผ่นดินเสีย ข้าจะไว้ชีวิตท่านหลวงโจม แต่ก่อนเวลาที่จะปล่อยตัวหลวงโจมหนึ่งชั่วยาม มึงจะเอากองกำลังส่วนหนึ่ง เข้าสู่ใจกลางเมืองล้านนาไทย
ท่านจะทำอะไร
เผามันให้หมด วิหารอารามหลวง
ไม่
โจรผู้หญิงผู้ชาย
ไม่
คนแก่
ไม่
ลูกเด็กเล็กแดงฆ่ามันให้หมดอย่าอย่าขยอมแล้ว
อย่า อย่า หลวงโจม เจ้ายอมไปเถอะ
อานิจจาครับท่านผู้ชม
ขยอมแล้ว
ชายชาตินักรบอย่างออกหลวงโจม เขาเปรียบเสมือนลูกไก่อยู่ในกำมือของ สมิงมัทะแห่งหงสาวดี ถ้าเกิดว่ามาดแม้เขาไม่ยินยอมทำตาม รานนาไทยจะต้องลุกเป็นทะเลเพลิง
เป็นบ่าวสอ
ทำกันแบบนี้เลยนะท่าน
งนาย ให้ใครประนาม ประหนึ่งดังความ ที่ขาด ยอมเป็นชาย ขายชาติ อเนจ อนาถแค่ไหน มันถูกบังคับ คู่เข็น หลวงจอมจำเป็น ต้องไป ทุกคนจงฟังข้าให้ดี จงนำออกหลวงโจมเข้าสู่แผ่นดิน ห้ามใครอ้างอิงตนใดกล่าวหลวงโจมว่าเฉลยศึก เพราะหลวงโจมจะเข้าสู่แผ่นดินกู ในฐานะเฉลยศักดิ์เท่านั้น พาหลวงโจมเข้าสู่แผ่นดินณบัดนี้ สมิงเพาะ อยู่กับข้าก่อน
จึงเป็นคำสั่งของ
ทำเถอะท่าน ถ้าท่านไม่ทำ
องค์กษัตริย์สมิงมัทะ
เมืองไทยต้องแหลกเป็นจุงแน่
ขอกราบลาแห่งแผ่นดินรานาไทย ถ้าหากมีโอกาส ข้าพเจ้าจะกลับมารับใช้ชาติแห่งแผ่นดินรานาไทย
ไม่นึกเลยท่านจะใช้พลศึกแบบนี้
ใครจะตาหน้าว่าออกหลวงโจมเป็นผู้ชายขายชาติขายแผ่นดิน
มึงเพิ่งกลับมาสร้างเหตุแล้วมึงอะ
อะไรจะเกิดขึ้น
สมิงพ่อมอญ
พระพุทธเจ้าค่ะ
การศึกสงครามได้จบสิ้นแล้ว แต่ข้ามองตาย่อมรู้ใจ องค์ชาติบรุษที่รักชอบอินอย่างออกหลวงโจร อย่างไรแล้วแต่ ถึงตัวจะอยู่ลานาไทย ถึงตัวจะอยู่หงสาวดีแต่ใจเขาก็ผูกด้วยลานาไทย ทำอะไรก็ได้ที่จะมัดจิต มัดใจให้ออกหลวงโจร เป็นข้าบาทบริจาแห่งสงสาวดี ด้วยกายและใจ ข้าเชื่อมั่นในตัวท่าน ว่าท่านจะไม่ทำให้ข้าผิดหวัง หวังว่าสิ่งที่ข้ามอบหมายให้ท่านในครั้งนี้ ท่านจะทำให้ข้าประทับใจที่สุดแล้วเจอกันในเมือง
ฝ่าบาท ข้าเปรียบเสมือนตกกระไดพลอยโจร จะกลืนก็ไม่เข้าคายก็ไม่ออก นี่แหละนะเขาว่า ไกลที่สุด ไม่ใช่เส้นขอบฟ้า แต่มันคืออดีต ใกล้ที่สุดไม่ใช่ญาติพี่น้อง แต่มันคือความตาย สูงที่สุดไม่ใช่ดาวที่อยู่บนฟ้า แต่มันคือความพยายาม และลึกที่สุดก็ไม่ใช่ก้นบึ้งของมหาสมุทร แต่มันคือจิตใจของมนุษย์เรานี่เอง ข้าจำเป็นต้องทำทุกอย่าง ข้าจะทำยังไงดี เหมยจามรีเรื่องนี้น้องจะต้องช่วยพี่
อะไรจะเกิดขึ้น สมิงพ่อหมอ